นาริตะจ้า หนูนาริตะน้อย นาริตะจ้า อีหลาคนฉวย อีหลาคนฉวยฉวย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อีหนูน้อยเอ้ย หนูน้อยน้อยเอ้ย หนูน้อยน้อยเอ้ย อะหนูน้อยน้อยเอ้ยหนูน้อยน้อยเอ้ย อีหนูน้อยน้อยเอ้ย อีหลาหิวนมหรอบ่นอ อีคนช่วยหิวนมหรอบ่นอ นาริตาเอ้ย นาริตา นาริตาเอ้ย อีหนูน้อย
งานได้จังสิให้ก่อน
นาริตะน้อยหอยสัง นาริตะน้อยหอยสัง
นอนให้ก่อนซะเนาะ
นาริตะน้อยจ๋า นาริตะน้อยจ๋า นาริตะน้อยเอ้ย
มันงานได้
อีหนูเอ้ยอีหนู
ทีนี้มันก็สิให้
อีหนูเอ้ย อีหนูจ๋าอีหนูจ๋า อีหลาคนช่วย อีหนูชุดสีชมพู เอา อีหยังมานี่ฮะ อีหยังมานี่
แม่น
เออ อีหลาศูนย์สมบ่ อีหลาศูนย์ อีหลาศูนย์ติ แล้วตุ๊กตาเห็นตุ๊กตาปะละตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตา อะตุ๊กตาผู้ใดมา ตุ๊กตาผู้ใดมา
โอ้กูเอาอยู่นี่เนาะ
ตุ๊กตาผู้ใดมา จ้า หิวหิวนมหรอบ่ลูกฮะ หิวนมหรอบ
ต้องเอาแช่น้ำไว้ก่อ่นเลย แช่น้ำก่อน
อีหนูจ๋า อีหนูจ๋าอีหนูจ๋า หนูจ๋าจ้า <laughs> อีหนูจ๋าจ้า นาริตะคนช่วย นาริตะน้อยคนช่วยช่วย นาริตะน้อยคนช่วย
ใช้ว่าเป็นหนึ่งที่สาม
อีหนูมีมูหรอบ่ อีหนูมีมูละจ้า อีหนูมีมูละจ้า อีหนูจ้า อีหนูจ้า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  อีหนูจ้าจ้า เอามาเบิ่งข้างแถวบ้านเนี่ย มาเบิ่งข้างแถวบ้านเนี่ย
อันขนาดไหนเลย
อีหนูมีหมูหรอบ่จ้า จ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า มีคนช่วยเอ้ย คนช่วยช่วยจ้าจ้าจ้า
นั่นได้เลย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า